สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ผมแอดนิว่าเองนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่งานหนังสือสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะครับผมมาแจกลายเซ็นแล้วก็คือไม่ได้ถ่ายคลิปนานก็อยากจะถ่ายคลิปอยากจะพูดอะไรบ้างนะฮะอยู่ในถ้ำมานานก็ วันนี้ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศด้วยนะฮะว่างานหนังสือเป็นยังไงบ้างแล้วก็ บรรยากาศตอนผมแจกลายเซ็นเป็นไงบ้างก็ประมาณนี้ และแน่นอนนะครับว่าผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมอีกแล้วอยู่แล้ว แทน แห่มาแอปพีเจ้าเก่านะครับผม <laughs>
มา
วันนี้ก็จะถ่ายรอบๆไปเดินดูว่างานหนังสือเป็นอย่างไรบ้าง ผมไม่ได้พูดนานอ่ะแบบสคริปต์แม่งพันๆไปหมดเลย
ใช่ คนเยอะมาก
โอเคมา let's go แน่นอนว่ามางานหนังสือทันทีเราก็ต้องขายของตัวเองยังไงล่ะ นี่คือหนังสือทศพลและการดาวนะครับผมก็นี่ สวัสดีครับคุณอุ้ยสวัสดีครับ <laughs> ถ่ายคลิปอยู่ นี่ก็บูธพาโลนะครับผมก็อันนี้เป็นงานของคุณแกะเล่มจบแล้วนะครับผมมาซื้อได้ขายให้ด้วย ประมาณนี้นะครับผมอยู่ที่บูธ O28 นะครับผม ก็ใครมางานหนังสือก็แวะมาดูได้นะครับผม อยู่แล้วเข้าไปแจกพวกนี้ด้วย
เออ
โอเคใครมารับของฟรีได้ที่นี่นะครับผม
บูธพะโลโอ28นะคะกำลังจะเข้าไปแจกลายเซ็นแล้ว
เอาละครับทุกคนได้เวลาสารภาพความจริงแล้ว ว่าทำไมคลิปนี้มันเกิดขึ้นมาได้ เพราะว่าเรามีสปอนเซอร์แล้วนั่นเอง <laughs> เลยแล้วก็คนนี้หางานมาให้ <laughs> นี่ครับแล้วก็ นี่คือบูธสปอนเซอร์แล้วนะครับผมเป็นบูธ บูธที่ P27 นะครับแล้วบูธชื่อ World Ender
ไม่ใช่แล้ว
ใช่ไม่ใช่ <laughs> ชิบหายแล้ว World Engine World Ender เฉยเลย <coughs> World Engine นะครับผมก็เป็นบูธที่เป็นบูธเขาเรียกบูธอะไรดี
บูธน้องใหม่
เป็นบูธน้องใหม่ ที่
อยู่ในเครือ KP Comic Group
ใช่ที่อยู่ในเครือ KP Comic ยังเห็นป้าย KP ใช่ไหมเนี่ยที่ตรงนี้ก็คือจะเป็นโรงเรียน คู่มือสอนวาดการ์ตูน แล้วก็แน่นอนรวมถึงขายพวก การ์ตูนและนิยายด้วย แล้วก็อันนี้เป็น signature ออกใหม่นะตอนนี้เลยนะครับ ก็คือเกมล้างกรรมมันเป็นนิยายที่กำลังจะเปิด pre-order แล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้ว เปิดแล้วตอนนี้สั่งได้เลย
แล้วตอนนี้ โอ้ย พูดผิดเยอะจังเลยโอ้ผมว่าคราวหน้าเขาไม่จ้าง
เป็นวีน้องมือใหม่
เนี่ยเป็นไงเป็นการขายที่แบบว่าจริงใจมากสคริปต์เท่านะแต่ลืมหมดแล้ว
ไม่มีสคริปต์
<laughs> ประมาณนี้ทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดู คร่าวๆนะว่าในบูธมีอะไรบ้างอย่างตอนนี้ก็เป็นนี่เป็นพวกโซนขายนิยายนะครับผมมีนิยายหลายเรื่องเลย แล้วก็มีโปรโมชั่นมากมาย
ใหญ่วาย
นะครับผมเป็นแน่นอนแล้วครับนิยายวายครับผมนี่แซ่บนะแล้วคุณ ท่านผู้ชมครับเห็นนี่ไหมครับ นี่ครับ ผมซูมให้เห็นชัดๆเน้นๆเลยนะครับ เอาเป็นว่า
ไม่ได้เขียนผิดนะคะเขาตั้งใจ
ใช่เขาไม่ได้เขียนผิดด้วย นิยายเรื่องนี้ ปลอไม่ใช่ฮาเร็มนะครับผมแต่ว่าเป็นวายเนาะแล้วก็ พวกโปรโมชั่นพวกนี้ซื้อแล้วมันก็จะมีแถมพวก clear card แบบนี้ ก็สามารถเอามาซ้อนกันได้เป็นคู่ๆได้อวยใครคู่ใครนะฮะ สะสมกันได้หรือว่าจะมาซื้อซองจุ่มตรงนี้ก็ได้มีขายเหมือนกันนะครับผมที่ ใครๆก็ชอบกาชาเนาะ <laughs> เนื่องจากมีลูกค้าอยู่นะครับ ขอโฆษณาแบบระยะไกลแล้วกันซูมเข้าไป นี่ ก็เป็นโรงเรียนสอนวาดรูป KP Learning Space นะครับผม ใครก็ตามที่สนใจอยากเรียนวาดรูปนะครับ แล้วก็ราคาย่อมเยาวนะสมัครเรียนได้เลย มันจะมีคอร์สอยู่ตรงนี้ หรือถ้าเกิดอยากซื้อหนังสือคู่มือก็ตรงนู้นนะฮะ ก็จะมีหนังสือมากมายหลากหลายเลย แน่นอนนะครับ มีหนังสือฝากขายอย่างของ LP ตรงนี้ด้วย Cosplay Diary ใกล้หมดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นนะครับผมลดเยอะมาก แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวจะต้องมีอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะต้องขายของการ์ตูนเรื่องนี้การ์ตูนเอ้ย ชอบพูดผิดก็เสพติดการ์ตูนนะเนาะ <laughs> ก็เป็นนิยายที่แบบว่าชนะเลิศในโครงการประกวด T2 นะเป็นพล็อตเว็บตูนแต่ว่าถูกนำมาต่อยอดก่อนเป็นนิยาย ผมจะไปรีวิวเรื่องคร่าวๆ แล้วก็การ pre-order การสั่งซื้ออะไรพวกนี้ในคลิปถัดไปนะครับผมเขาสั่งมา <laughs> ตามนั้นนะครับผม หวังว่าเขาจะจ้างผมต่อนะฮะ